นี่วันนี้เอามาแล้ว
โอ้โหเนี่ยนะ
แฟชั่นวันนี้นายกรัฐมนตรีกางเกงตัวนี้ผ้าสวยแต่ไม่ควรตัดเป็นกางเกงควรจะตัดเป็นผ้านุ่งหรือกระโปรงใส่กางเกงตัวบานๆอีกแล้วเป็นคนชอบใส่กางเกงขาบานตัวบานและใส่เสื้อตัวใหญ่ๆโคร่งๆ
กางเกงอีกแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรการรับแขกบ้านแขกเมืองแล้วใส่กางเกงเนี่ยนะมัน ฉันว่าไม่สุภาพ
มันดูไม่เป็นทางการนะเออ
กางเกงมันไม่เป็นทางการอันนี้เป็นเหมือนกางเกงที่พาลูกพาผัวไปเที่ยวห้างสยามพารากอนในวันหยุดอะนะ
อืม
ส่วนรองเท้าไปเสื้อทางหนึ่งเสื้อสีขาวโอเค play safe เสื้อสีขาวตัวโคร่งๆพองๆอันนี้ชอบมาก ผมหางม้าเหมือนเดิม นะกางเกงสีน้ำเงินข้างบนลายขาวข้างล่างผ้าสวยแหละแต่พอมันเป็นกางเกงแล้วมันเป็นกางเกงสำหรับแค่ช่วยอยู่บ้านจะดีกว่านะคะสวยๆอยู่บ้านจะดีกว่าแต่เสื้อหนึ่งกางเกงหนึ่งมันไปคนละทางกับรองเท้าสองสีจ้ะ รู้เลยว่าเป็นคนรวยใส่รองเท้าแบรนด์เนมแต่ควรจะใส่รองเท้าสีเดียว ดำก็ดำ ขาวก็ขาวเอาสักอย่างหนึ่งคุมโทนสักอย่างหนึ่งหนึ่งชุดสามสีเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอกมันเยอะเกินไป รับแขกบ้านแขกเมืองเนาะดูสิแขกบ้านแขกเมืองเข้ามาเขาแต่งตัวเรียบร้อยใส่สูทผูกไทถุงเท้าสูงเชียวนั่งแล้วกางเกงถกไม่เห็นถุงไม่เห็นขาใช่ไหมรองเท้ามันแวบและนายกรัฐมนตรีกับแต่งตัวเหมือนแบบอยู่บ้านอ่ะ
อืม อ่า
รับแขกบ้านและ
เราลองนึกภาพกลับกันนะพี่ปองว่าถ้าแขกบ้านแขกเมืองมาพบผู้นำเราเนี่ย
เนี่ยดูเนี่ยดูภาพเนี้ยภาพเนี้ย
เออเนี่ยกัน
ภาพเนี้ย นี่ดูเลย
มันดูแบบ
ลุ่มล่ามไปทั้งตัว
กว่าเพื่อนเลยอ่ะกว่าเพื่อนเลยอะ
ลุ่มล่ามไปทั้งตัวพองไปทั้งตัวเสื้อก็เหมือนเสื้ออยู่บ้านกางเกงก็เหมือนกางเกงอยู่บ้านรองเท้าก็ไปทางขนาดคุณสุภาพสตรีสีชมพูนั้นเนี่ยยังดูโอเคกว่าเลยนะแต่ก็ไม่ควรที่จะแต่งตัวอย่างนี้มานะซึ่งมาจากประเทศอะไรเราก็ไม่ทราบได้เจ้าหน้าที่จากที่ไหนก็ไม่ทราบได้แต่เราเป็นนายกรัฐมนตรีนึกถึงว่าวันเนี้ย
เออ
นะเธอนุ่งกระโปรงผ้าไหมตัวหนึ่งนะคะแสกผ้าไหมตัวหนึ่งตรงๆแล้วใส่แจ็คเก็ตผ้าไหมอีกตัวหนึ่งนะคะใส่รองเท้าส้นสูงหัวแหลมแล้วรวบผมมัดให้เรียบร้อยตึงเลยใส่เพชรคุณแม่มาคู่หนึ่งแหวนวงหนึ่งพอจบ เธอจะดูน่าเชื่อถือมากกว่านี้เป็นชุดที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านน่ะไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ เอาละผ่านชุดของเธอไปแล้วนะ